เมืองในหมอก ดอกไม้งาม ต้นน้ำสายบุรี ประเพณีหลากหลาย นวนิยายเพชรพระอุมา ล้ำค่าเหมืองทองคำ ตำหนักสุคิริน นี่คือคำขวัญของอำเภอสุคิริน สุคิรินเป็นชื่อที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระราชทานเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบ เมื่อครั้งเสด็จมาประทับแรม ณ ตำหนักสุคิริน ที่ทำการปกครองอำเภอสุคิริน ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลสุคิริน อำเภอสุคิริน จังหวัดนราธิวาส มีระยะทางห่างจากจังหวัดนราธิวาส หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
สวัสดีครับ ผมนายธีรศักดิ์สังกโชตินายอำเภอสุขิรินอำเภอสุขิรินมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาอ่านบริการ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายสะดวกรวดเร็ว เราพร้อมที่จะพัฒนาทั้งด้านกายภาพและด้านคุณภาพให้กระบวนงานมีการดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้องและเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนครับ
อำเภอสุคิริน แบ่งเขตการปกครองเป็น ห้า ตำบล สี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น สองหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คน นับถือศาสนาอิสลามร้อยละ หกสิบจุดสามแปด ศาสนาพุทธร้อยละ สามสิบเก้าจุดหกศูนย์ ศาสนาคริสต์ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง ความหลากหลายทางศาสนาและวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของพื้นที่ชายแดนแห่งนี้ ที่ทำการปกครองอำเภอสุคิริน เปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่มีพักกลางวัน และมีการให้บริการนอกเวลาราชการ เช่นในช่วงเทศกาลต่างๆ มีระบบการขนส่งสาธารณะที่สะดวกต่อการเดินทาง มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มาใช้บริการ มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ผู้ประสานงาน เจ้าของงาน เบอร์โทรติดต่อ และช่องทางการติดต่อ โดยจัดให้มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เบอร์โทรติดต่อ แสดงให้ผู้รับบริการเห็นได้อย่างชัดเจน มีการออกแบบในจุดที่สำคัญหรืออันตราย เช่น บริเวณจุดพื้นที่ต่างระดับ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ และความพร้อมของทรัพยากร เช่น น้ำดื่ม เก้าอี้นั่งพักรอ จุดให้บริการกาแฟ เป็นต้น มีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ และห้องน้ำผู้พิการเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มาใช้บริการ มีการจัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม มีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น คัดกรองผู้รับบริการ ให้คำแนะนำในการขอรับบริการ หรือช่วยเตรียมเอกสาร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการ และลดระยะเวลารอคอย มีจุดประเมินผลความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่าย และสะดวกต่อผู้ใช้บริการ มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะในบริเวณที่เหมาะสม มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน มีการออกแบบที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ที่จอดรถสำหรับคนพิการ ทางลาด สถานที่ติดต่อหรือประชาสัมพันธ์สำหรับคนพิการ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ ช่องบริการพิเศษสำหรับพระภิกษุ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ และผู้พิการ มีการจัดการขยะโดยการแยกประเภท มีการให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานใช้กระดาษรียูสเพื่อลดปริมาณขยะ และส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีการรณรงค์การใช้เอกสารการประชุมแบบอิเล็กทรอนิกส์ และมีการประสานงานแจ้งหนังสือกับหน่วยงานภายนอกผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ มีการรณรงค์ใช้ถุงผ้า หิ้วปิ่นโตไปทำงานเพื่อลดการใช้พลาสติก โฟม วัสดุใช้แล้วทิ้งเพื่อลดโลกร้อน มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อลดการใช้พลังงานไฟฟ้า ลดค่าใช้จ่ายจากเดิม สี่สิบจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ปิดคอมพิวเตอร์หลังใช้งาน ปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าในสำนักงาน ปลดและถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด มีการตั้งค่าความเย็นของเครื่องปรับอากาศภายในสำนักงานไว้ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเพื่อประหยัดพลังงาน และไม่ให้เกิดการใช้พลังงานโดยสิ้นเปลือง มีงานบริการตามภารกิจของหน่วยงานประกอบด้วย งานบริหารการปกครอง งานทะเบียนและบัตร งานความมั่นคง งานอำนวยความเป็นธรรมและศูนย์ดำรงธรรม งานสำนักงานอำเภอ มีการบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานเช่น การติดบอร์ดประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ที่ว่าการอำเภอสุขิรินทร์ ไลน์ Official Account ที่ทำการปกครองอำเภอสุขิรินทร์ TikTok นายอำเภอสุขิรินทร์ แผ่นพับประชาสัมพันธ์ มีจุดบริการคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตฟรี มีช่องทางการร้องเรียนเรื่องราวร้องทุกข์ทางเว็บไซต์อำเภอ ดอท คอม เฟซบุ๊ก อำเภอ ตู้ราชสีห์รับเรื่องราวร้องทุกข์ เบอร์ติดต่อหัวหน้ากลุ่มงานนายอำเภอ ช่องทางสายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่แสดงระยะเวลาการให้บริการ และแสดงอัตราค่าธรรมเนียมการให้บริการ เพื่อให้สะดวกต่อประชาชนที่มารับบริการได้อย่างถูกต้อง สะดวก และรวดเร็ว มีการให้บริการผ่านระบบออนไลน์เช่น การให้บริการผ่านแอปพลิเคชันไทยดี การให้บริการ โดป้า Citizen Service การบริการตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี ซี ได้มีการจัดเก็บตัวอย่างแบบประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ ณ จุดบริการ โดยประชาชนที่มารับบริการมีความพึงพอใจร้อยละ เก้าสิบแปด ได้มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ การแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ตำรวจ สาธารณสุข องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การแก้ปัญหาความยากจนในพื้นที่ การแก้ไขปัญหาภัยพิบัติ เช่นในช่วงอุทกภัยที่ผ่านมา ที่ทำการปกครองอำเภอสุคิริน ได้มีการจัดชุดอสช่างร่วมกับทหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อช่วยสร้างบ้านให้กับผู้ประสบอุทกภัยบ้านปารี โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย และมีการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
ประชาชนชาวอำเภอสุคิรินต้องได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็วเป็นธรรมและมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนสุขิรินสุขิรีดินแดนแห่งความสุขเย้
Skies are falling, hear the heroes calling. Can't hold us down, can't hold us down. Save the ones still crawling.